สวัสดีครับ มีเซอร์ไพรส์กันได้เรื่อยๆ เพราะหลังจากที่ปล่อย iOS 15.3 Beta 2 กันไปในสัปดาห์ที่ผ่านมา สัปดาห์นี้ Apple ก็ปล่อย iOS 15.3 RC หรือ Release Candidate ที่เป็น Beta สุดท้าย มาให้อัปเดตกันต่อเลยครับ ไม่ต้องรอ Beta 3 กันแล้ว และทำให้เราต้องไปลุ้นกันว่าสัปดาห์หน้าจะมี iOS 15.3 ตัวเต็มมาเลยหรือเปล่า การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญเรื่องความปลอดภัย ที่แนะนำให้เพื่อนๆที่ใช้ Beta อัปเดตกันด่วนๆ ซึ่งเพื่อนๆสามารถดูคลิปรีวิว iOS 15.3 RC ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะติดตั้ง iOS 15.3 เวอร์ชัน Beta สามารถดูวิธีลงทะเบียนได้ฟรี ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปเช่นกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 15.3 Beta 2 ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตหรือไม่ไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 15.3 RC บน iPhone 13 Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core ลดลงนิดๆ และ Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อยไม่ต่างจากเดิมมาก เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงพอสมควรเลยครับ จากที่ Beta 1 เป็น Beta 2 เพิ่มขึ้นพอสมควร พอเป็นเวอร์ชัน RC ลดลงเลยครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์จะดีขึ้นหรือแย่ลงไปชมกันครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone 13 Pro Max นั้น เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่อง ใช้จอแสดงผลแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ทำการทดสอบทั้งหมด 3 ครั้ง สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ 50% เท่ากัน และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 13 Pro Max ปรากฏว่า iOS 15.3 RC เกมพลิกซะแล้วครับ เพราะใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้น โดยใช้ไป 4% เหลือ 96% ในขณะที่ Beta 2 ใช้ไป 2% เหลือ 18% งานนี้ต้องลุ้นกันอีกแล้วครับ การอัปเดตเป็น iOS 15.3 RC บน iPhone 13 Pro Max ความเร็วโดยรวมลดลง แถมยังใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้น เพื่อนๆต้องตัดสินใจกันอีกแล้วครับ แต่ผมว่าสำหรับเพื่อนๆที่ใช้เวอร์ชันเบต้าอยู่แล้ว อัปเดตกันต่อไปเลยดีกว่า เพื่อแก้ไขบั๊กด้านความปลอดภัย แต่ถ้ากังวลเรื่องแบตเตอรี่และไม่ได้ท่องเว็บผ่าน Safari บ่อย จะรอดูผลการทดสอบอีกทีใน iOS 15.3 เวอร์ชันเต็ม แล้วค่อยตัดสินใจอัปเดตก็ยังทันครับ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาทดสอบให้ทราบเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ